ระวังระเบิดดูดิ
ระวังระเบิดระวังระเบิด
กูเหลี่ยเขียวตัวนึง
น้อยกว่านะมาหน่อยเฮ้ยมาหน่อยมาหน่อย
ชุบด้วย
อีกตัวนึงตรงหน้าปั๊มตัวอีกตัวนึง
ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย
ดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อยดูข้าง
มาข้างหลังหน่อยมาข้างหลังหน่อยมาข้างหลังหน่อย
เฮ้ยล้มกูยิงล้มไม่มึงโฟกัสชุบเพื่อนนะ
ชุบหน่อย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 
อย่าให้มันคืนอย่าให้มันคืนนะไอ้เหี้ย
ชุบดีชุบดี
เดี๋ยวชุบเพื่อน
ชุบแล้วยิงกูเด่นเด่นเด่น
ชุบชุบชุบไอ้น็อต ชุบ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 
ยิงมาลงให้หน่อยมาลงให้หน่อย
แล้วยิงแล้ว
มันยิงผม
เล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยโอเคโอเค
น็อตเกิดแล้ว อย่าชุบ
กูได้ชุบเพื่อนเอง
ชุบไว้บอบดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่48ทีมตรงฟูไอ้ตรง
โยนระเบิดแล้วโยนระเบิดแล้วโยนระเบิดแล้วโยนแล้วโยนแล้วโยนระเบิดแล้ว
มีชุบฟรีอยู่อ่ะ
โยนระเบิดวะได้สวย
ไอ้ปืนนี่
หน้าบ้านขับขี่หน้าบ้านขับขี่โรงพยาบาล
หนูตายบ้านหนูตาย
ชุบดีชุบดี
ชุบอยู่ชุบพี่หนุนแล้วชุบพี่หนุนแล้ว ชุบพี่หนุนแล้วชุบพี่หนุนแล้ว
ชุบครับติ๊กเด้งเลยนะครับ
อยู่นิ่งกูปาระเบิดแล้วอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอ้ระเบิด
ดีชุบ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 ดี
ติ๊กแต่ก่อน
ยิงแล้ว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 
ไหนกันไหนกันไหน
ตรงไหนตรงไหนหมูบอกดิหมู
รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกไหวเว้ยเพื่อนไหวเว้ย
ไอ้โง่ขาวเกินขาวเกิน
นิ่มจัดจัดนิ่มจัดจัดโดนยาวๆไอ้เหี้ยกูบอกเลยโดนกูยาวๆไอ้สัตว์
ชุบดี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 
โดนกูยาวๆไอ้เหี้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไอ้สัตว์โดนกูยาวๆไอ้เหี้ย
ชุบเลย
ยิงแล้วยิงแล้วไอ้มา
โดนกูยาวๆไอ้สัตว์เอาไปสองหัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดนกูยาวๆไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยซันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ชุบใครบอกด้วยบอกชื่อบอก
ไอ้เหี้ยซันมึงเตรียมตัวตายเลยไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้แหละ ปากแจ๋วมึงไอ้เหี้ยปากแจ๋วไอ้สัตว์ ปากแจ๋วมากใช่ปะ ปากพวกมึงแจ๋วมากใช่ปะไอ้เหี้ย
แจ๋วว่าชีวิตมึงไอ้เหี้ย
เออมึงก็ได้ตายฟรีไอ้เหี้ยมึงแพ้ไปมึงแพ้ไป
พี่บอมนะพี่บอมนะพี่บอมนะ
เราสนใจเหี้ยนี่หรอกไอ้สัส ชีวิตแม่งไม่ได้ดี
ชุบแล้วชุบพี่บอมแล้ว
เอบาชุบแล้วเอบาชุบแล้ว
ดีดีกะทิดี
ชุบผู้หญิงอยู่ชุบผู้หญิงอยู่
ยิงยิงยิงไอ้กูแป๊บนึงใส่ไหม
เล่นมีดกันเยอะๆหน่อยมันปิดตัวชุบกันไม่ได้ตายตายตาย
โง่
ปืนมันตายแล้วเล่นมีดเลย
โง่
มีดกันเยอะๆดิเล่นมีดกันเยอะๆดิมันรีเรื่อย
ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
มันลงขวาลงขวาระวังขวามันเล่นซ้ายก่อน
ชูโมจิแล้วนะชูโมจิ
โง่หนึ่งไอ้เหี้ย
ปืนอยู่กับกูปืนอยู่กับกู
มีปัญญาดันปะตัวเองโป๊ะกูเดียว
ปืนอยู่กับกูข้างในซอย
ๆเล่นมีดกันเยอะๆเล่นมีดกันเยอะๆตายดิสัตว์
ตรงกลางตรงกลางตรงเฟอร์ตรงเฟอร์
ไม่แลกไม่แลกไอ้เหี้ยไม่แลกกับพวกชั้นต่ำตัวทีกูไม่แลกไอ้สัตว์ไอ้กระตีน
ตรงเฟอร์รถพี่ปิ้ง
ไอ้เหี้ย
เล่นเลยน้องเล่นเลยพี่ชูเบงชูเบงไอเดีย
เอ้ยชุบดี รีเพื่อนข้างในหน่อย ชุบดีชุบดีไอ้เหี้ย ชุบหน่อยไม่ต้องห่วงเล่นไอ้เหี้ย
ล่วงไปอีกหนึ่งไอ้เหี้ยนิ่มจัดจัดนิ่มจัดจัดไอ้สัตว์
เอาโง่ไอ้เหี้ย
ตายปะเนี่ยเสียงตัดที่อะไรเสียงตัดที่อะไร ชุบไปกูชุบคนละตัวน้อง
ลุงต้องยิงผมนะลุง
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
ขอหน่อยพี่ดามสวยพี่
ยิงชุบชุบชุบ
เก๊เก๊ยิงหน่อยเก๊
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
อารมณ์จออารมณ์จอ
ยิงยิงยิง
ลักกี้ชุบอีกมันโง่อารมณ์จอครับอารมณ์จอ
ยิงแล้ว
ไหวไหวยังไหวยังไหว
ลุงลุงถังขยะลุงลุง
เอาเดียว
ชินิโง่
สไลด์ดิสไลด์สไลด์ไอ้เหี้ย
เอ้ยรถประมูลถอนได้แล้ว รถประมูลถอนรถประมูลถอน รถประมูลถอนได้แล้วนะ
กายออกกายกาย ไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบมาบ๊อบ
หน่อยลุง ยิงต่อลุงลุงลุงยิงต่อลุงลุง
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วยื้อหน่อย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 
กายรอชุบ ชุบดิกาย
ไม่ไหวได้ไงวะเฮียมันอยู่ในตู้เยอะมันออกมาได้ไงวะออกเร็วจัดเลย
ไม่เราไม่
ไม่พี่มันแยกกันแยกไฟกันพี่มันมีตรงไอ้เนี่ยแยกกันเลย
มันเยอะมากนะมันออกตู้กันเร็วจังวะ เออมันน่าจะออกตู้นะไอ้เหี้ยตั้งแต่ประเทศลีอ่ะ
มันตอมอเข้าเร็วไง
เออใช่ใช่ใช่
ประมาณแบบ เที่ยงคืนกิบมันก็ออกตู้กันหมดแล้ว
จริงจริง เออมึงอุ้มไม่เหอะไอ้เหี้ยอย่าปากแจ๋วไอ้ควาย อุ้มไม่เหอะก่อนไอ้สัตว์เราค่อยปากแจ๋วไอ้เหี้ย